ตัวนี้จะเป็นพลาสติกที่ให้ไปสำหรับตู้อบไซส์จัมโบ้นะคะ ทางร้านจะส่งไปแบบพับครึ่งนะคะ กางออกมาตอนนี้ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ก่อนห่อตู้เราต้องคลี่ตรงมุมก่อนนะคะ มุมที่จะมีตรงกระดาษสีดำซ่อนอยู่ข้างในอะค่ะ เพราะว่ามันต้องกางออกได้อีกตรงนี้นะคะ มุมฝั่งนี้เนาะที่จะมีฝั่งเลขหนึ่งเป็นแนว แล้วก็ต้องกางออก กางออกก็จะได้เป็นผืนใหญ่กว้างแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ดูตรงแนวเลขหนึ่งตรงนี้นะคะ จะเป็นด้านหน้านะคะ ที่เราจะเอาโครงมาวางไว้นะคะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการห่อผ้าพลาสติกใสนะคะ พอเรากางผ้าออกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ใช้โครงที่เราประกอบไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ มาวางเนาะ ดูตรงแนวตรงที่ขีดไว้เลขหนึ่งนี้นะคะ แล้วก็ส่วนกึ่งกลางนะคะ ให้ดูตรงที่รอยพับตรงกลางของพลาสติกอะค่ะ ให้อยู่ตรงกึ่งกลางคานกลางนะคะ ตรงนี้ค่ะ ส่วนที่รอยตัดจะเอาไว้ด้านข้างนะคะ มาเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะคะ พอวางได้แนวกึ่งกลางนะคะ เราก็จะเก็บด้านหน้าขึ้นตู้ขึ้นก่อนนะคะ ตัวล็อกที่ทางร้านแถมไปจะเป็นตัวล็อกสีดำนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวนี้ค่ะมันจะมีลวดเนาะ ถ้ามันแข็งมากให้ลูกค้าแกะลวดออกได้ก่อนล็อกนะคะ มันก็จะเป็นแบบตัวที่อย่างเงี้ยค่ะ แกะออกได้ เวลากดก็จะไม่เจ็บมือมากค่ะ ก็ใช้ล็อกได้เลย นี่นะคะ พอเก็บด้านหน้าขึ้นแล้วเราก็เอาฝั่งที่เป็น ด้านหลังคานะคะ นี่นะคะ ใช้ขึ้นมาคุมได้เลยค่ะ ค่อยๆขยับแนวนะคะ ให้ตรง เราจะเก็บด้านข้างนะคะ ตรงปีกสองข้างค่ะ ให้พับเข้าด้านในนะคะ แล้วก็ดึงด้านข้างขึ้นมานะคะ ใช้ตัวล็อกใส่กับคานตรงนี้ได้เลย แล้วก็ส่วนด้านหลังนะคะ ที่นี่เราก็ดึงมาไขว้นะคะ กับคาน แล้วก็ใช้ตัวล็อกก็จะได้มุมด้านนี้นะคะ ก็อีกด้านหนึ่งก็เก็บเหมือนกันค่ะ ตรงฝาประตูนี่เราก็พับขึ้นก่อนนะคะ ถ้ามันเกะกะ ก็เอาปีกด้านข้างเข้าเหมือนเดิมค่ะ ปีกด้านข้างเข้าด้านในสองข้าง แล้วเราก็ดึงพลาสติกขึ้นมานะคะ ใช้ล็อกสองข้างเหมือนเดิม แล้วก็ดึงด้านหลังมาเหมือนอีกฝั่งนู้นเนาะ นี่ค่ะ ดึงมาล็อก กับคานได้ ก็ด้านบนนะคะ จับผ้าขยับให้ตึงนะคะ แล้วก็ใช้ล็อกพลาสติก กับคานด้านบน ตรงหลังคา นี้นะคะ แล้วเราก็มาเก็บ มุมเสานะคะ พับเก็บมุมได้เลยนะคะ ใช้ตัวล็อกสีดำเหมือนกัน
ตัวล่างยัง
ตัวล่างนี่ยังไม่ต้องล็อกก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ล็อกกับตอนที่ปูพลาสติกสีดำอะค่ะที่แถมไป ล็อกแค่ขอบบนก่อน ต่อไปจะเป็นการปูพลาสติกนะคะ ตรงรองพื้นสีดำนะคะ ต่อไปจะเป็นการ ล็อกพลาสติกนะคะ สีดำปูพื้นเข้ากับโครงนะคะ ด้านข้าง ต้องจัดให้เป็นแนวกึ่งกลางตรงนี้ด้วยนะคะ ดูขอบด้านข้างให้เท่ากันด้วยนะคะ ก็ใช้ตัวล็อกสีดำที่แถมไปอะค่ะ ล็อกเข้ากับคานได้เลยค่ะ ล็อกด้านข้างก่อนนะคะ ซ้ายขวา จะได้เป็นแนวกึ่งกลาง ส่วนตรงมุมก็พับมุมนะคะ แล้วก็ใช้ล็อกกับเสาค่ะ ตัวระหว่างช่องกลางก็ใช้ตัวล็อกช่องละ2อันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ล็อกเสาแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วก็ตรงนี้ด้านหน้าจะเป็นเปิด ฝาด้านหน้านะคะ ถ้าเกิดเราต้องการเปิดเอาต้นไม้เข้าไปข้างในตู้อบ เปิดขึ้นได้ตรงด้านหน้า1ด้านนะคะ ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ